สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ก็ พาเพื่อนๆนะครับ ว่าจะ พาเพื่อนๆนะครับมาเลาะ ดูนะครับ จะไป ดูฮองเหมียงซะหน่อยนะครับ เห็นฝนตกใหม่ๆ เผื่อได้ มีพวก แหนงพวกหน่อไม้ เกิดเกิดไหมไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะ นะครับ ช่วงนี้ก็ หน้าแล้งนะฝนตกใหม่ เลย ก็แดดร้อน จักหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่ก็ได้ ถุงผ้ากับ มีดหน่อยมาเดี๋ยวสิ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปไปดูว่า พอจะมีอิหยังบ่นะครับ เพื่อได้ เก็บมา ประกอบอาหารนะครับ ลองเบิ่งเนาะนะครับเพื่อนๆโอ้ฮองเหมียงอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยว เดินไปสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดินไปสักพักหนึ่งก็สิสิถึงแล้วจะฮอดแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็แดดแต่ว่าลมเย็นดี แดดคอยแล้ว ไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่าเนาะ นี่เลย ทุ่งนา ทุ่งนานะครับ เดี๋ยวถึงฮองเหมียงแล้ว ก็ยังแห้งอยู่นะ ฝนตกไม่ไม่แรงนะ ฝนตกบ่แห้งมันก็เลย ถ้าฝนตกแห้งกว่านี้มันจะมี แหนงมันออกมาอยู่ครับ ในช่วงประมาณนี้ เดี๋ยวจะเดินเลาะไปเบิ่งจักคราวก่อน นะ โอ้ลมเย็น ไม่มีแหนงเลยเดี๋ยวต้องไปดูไผ่ตรงลืมแล้งแล้ว เดี๋ยวเลาะดูตาม แดนฮองเหมียงก่อนแล้วมีปะ น่าจะ โอ้มีเดี๋ยวจะไปเบิ่งไผ่ลวกฟังปุ่นน้ำ นะครับว่ามีปะ นี่ก็ฟังพี่ก็ มีแหนงอยู่แต่ว่ามีแหนงหน่อยนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเบิ่ง ว่าน่าจะเอาไป แกงในดอกม้างนี่ นี่เป็นกอ ติดแดนฮองเหมียง แห้งหมดแล้วครับเพื่อน เดี๋ยวข้ามฮองเหมียงไป เบิ่งไผ่ลวกเบิ่งฟังนนนะครับ ว่า มีบ่ โอ้ฮองเหมียงก็แห้งหมดแล้วนะครับเพื่อน ฟังปุ่นก็แห้งหมดแล้ว นี่ที่เคยพาเพื่อนๆมาเบิ่ง ฝั่งพุ่นก็เป็น นี่ก็เป็นสะพานฮองเหมียง อันนั้นก็เป็น ไผ่ลวกก็บ่ทันได้มี ฝั่งพุ่น นี่ก็ถือโอกาส พาเพื่อนๆมาเบิ่ง แนะนำ อันนั้นเลย สะพานฮองเหมียง <laughs> สะพานข้ามคลองนะครับสะพาน แบบเก่า นี่เลยประมาณนี้นะครับ พาเลาะเบิ่งข้างบนนี่ มีบ่เนาะเดี๋ยวพาเดินเข้าไป นะครับตามแนว ข้างบน โอ้หก แรงหมดแล้วครับเพื่อนๆนี่ โอ้แห้งแล้งครับ พามาหมุดบึง ฮองเหมียง น่าจะแล้งหมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็ถือว่า ไม่ได้หน่อไม้เลย คิดว่าจะเหลือก็บ่เหลือ เพราะว่ามัน ฝนมันคอยฝนนะ ปกติฝนลงมาเนี่ยมันก็จะมีนอเนี่ย นอลงนะครับนอแหลง อันนี้ก็ แห้งกิ๊บเลยปีนี้ แต่ก็ฝนก็มาเร็วอยู่นะครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆบุมาจังหน่อย นี่ก็ฝั่งนี้ก็เป็นแดนเพิ่นแล้ว นะครับ แดนเพิ่นก็จะเป็น ไผ่ ก็บ่มีคือกันนะครับ นี่ก็เป็น ตัวนี้ก็เป็นไผ่ตรงริมแรงมั้งเนี่ย ก็บ่มีคือกันนะครับ เบิดแล้วนะครับเดี๋ยว อ่ากลับแล้วบัดนี้ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสพาเพื่อนๆนะครับมาเลาะชมนะครับ กอไผ่ มาเลาะชม ว่าจะหาหนอแหนง ยังบ่มีนะครับ เดี๋ยวต้องไปดู กอที่อยู่ติดบ้านนะ ไอ้ตรงไผ่ตรงริมแรงนะว่าจะมีบ่ นะครับ โอ้กอพุ่นแต่ว่ากอพุ่นก็ คนผัดปั๊มลงแล้วนะครับเพื่อน อู้น กับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมา เดินเลาะ หา หน่อไม้ รับชมแนวกอไผ่ ฮองเหมียงนะครับเพื่อนๆจังใดก็ ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยเด้อครับผมสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ